สวัสดียามบ่ายนะครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะ ตอนนี้ก็กลับมาถึงนาแล้วนะครับผมนะไปส่งแบบกับลุงช่างนะที่วานอนนะครับแล้วก็ พาลุงช่างไป ตัดผมนะตามที่เห็นในคลิปที่แล้วนะนะครับ พี่เสือไม่ได้ถ่ายนะจนจบคลิป นะตอนที่ลุงช่างตัดผมเสร็จแล้วเนาะนะครับ ให้เห็นแค่บรรยากาศนะฮะ เพราะอยากจะให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะเข้าไปชมคลิปในช่องมนโอมชาแนลแทนนะครับ จะได้เห็นชัดๆนะว่าโอ้ลุงช่างตัดผมแล้วเนี่ยนะฮะ หน้าเด็กแค่ไหนนะแล้วร้านนี้ตัดผมดีมากนะครับผม นะดูดูบางทีนะก็คล้ายพี่โอมนะฮะ บางมุมก็คล้ายน้องน้ำมนต์นะครับคุณผู้ชมเนาะนะฮะ ก็ไปดูได้นะครับผมนะครับ อ่ะนะมาอัปเดตการสูบน้ำนะฮะ ที่สระนะฮะตอนนี้นะ ทางทีมงานก็พักนะพักทานข้าวกลางวันนะน่าจะเข้าบ้านนะครับไปทานข้าวอยู่ที่บ้านนะก็ นะเป็นชาวบ้านจากหมู่บ้านแถวๆนี้นะคุณผู้ชมนะไม่ได้ห่างมากนะครับ นะก็ นะน้ำในสระเนี่ยนะครับถ้าคำนวณอ้าว โอ้มาด้วยเหรอไม่ร้อนเหรอคะ นะถ้าคำนวณจากปริมาณน้ำในสระสมมติว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะตอนนี้ก็เหลือประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะใกล้จะเสร็จแล้วเย้เย้เย้ อุ้ยมันมองเห็นปลาแล้วนี่ โน่นโอ้ปลาเยอะเลยอะ โอ้อยากลงไปดูปลาใกล้ๆจังเลย โอ้ ปลามันกระดุกกระดิก ปลากระดุกกระดิกแล้วโน่นน ปลาดิ้นกระเดวกระเดวเลย โอ้ โหปลาตัวใหญ่ด้วยดูนู่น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 ปลาตัวใหญ่ อืมปลาตัวใหญ่ ปลาดิ้นเดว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  แดดก็ร้อนเหลือเกินคุณผู้ชมนะฮะ นี่นะฮะรถบรรทุกพร้อมกับมอเตอร์จะอยู่ข้างบนนะฮะนี่ก็เป็นไอ้ท่อสูบน้ำนะ โอ้ปลาต้องเยอะแน่เลยอ่ะโอ้ นะเท่าที่เห็นนะลักษณะของปลาก็ตัวใหญ่จริงๆนะเพราะว่าเกือบสองปีแล้วนะฮะที่เราไม่ได้ นะนำปลาออกจากสระแห่งนี้เลยนะครับผมนะ นะตอนที่พี่เสือถ่ายคลิปเนี่ยประมาณบ่ายโมงนิดๆนะคาดว่าอีกสัก นะไม่เกินบ่ายสองนะนะน้ำน่าจะแห้งเนาะนะฮะแล้วเราก็จะได้เห็นปลากันนะมินน้อยตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นไหมคะ นะไป ขึ้นไป เดินขึ้นไป ร้อนไหมร้อนไหม ร้อนเหรอเอาหมวกเสือไปใส่ไหมคะ อ่ะใส่หมวกเสือแล้ว อ่ะ เอาหมวกเสือไปใส่จะได้ไม่ร้อน เอ้ย น่ารักเชียว เออมันใหญ่หน่อยไม่เป็นไรใส่ไปเถอะปะ เราเดินไปด้านนู้นต่อ
อยากได้หมวก
อืม มินน้อยใส่หมวกพี่เสือนะฮะ อ๋อนี่รองเท้าของของลูกเจ้าของเครื่องสูบน้ำเอาไว้ตรงนี้แหละวางไว้เดี๋ยวเขามาเอาคืน
ไม่ของหนู
อ้าวของหนูเหรอ ใช่หรือเปล่า เอาถ้าเกิดเขามาตามหาของเขาคืนล่ะทำไง อ้าวเหรอ มีปลาสีแดงด้วยเหรอ โอ้ปลาอะไรเนาะตัวสีแดง นะฮะเมื่อกี้แอนบอกว่ามีปลาสีแดงด้วยนะคุณผู้ชม เอ๊
สีเหลืองก็ได้แฟน
<laughs> นี่ปลาอะไรเนาะปลาสีแดงปลาบูเหรอ
ไม่ต้องปลาสีแดง
ยังไม่เห็นยังไม่เห็น
นั่นนั่นน่ะลอยอยู่ โอ้ยดูปลาเยอะเลยดูปลาเยอะเลยนี่
เออปลาเยอะจริงๆ
เสือปลามันจะมุดอยู่ในโคลนไหม
อยู่ในโคลน
มันมุดอยู่ในโคลนด้วยบอก
อ่าเขาหนีค้วามร้อนจากผิวผิวดินไงมุดไปอยู่ใต้โคลนใช่
โอ เออเออ ผิวดิน เออ อันนี้ก็ นี่อีกรอบหนึ่งก็แห้งเนาะ
ใช่อีกประมาณไม่เกินสองชั่วโมง
เนาะ
เดี๋ยวพอพอเขากลับจากกินข้าวอ่ะ
อุ้ย <laughs> อ๋อ
ก็น่าจะนี่แหละไม่เกินสองชั่วโมงก็แห้งแล้ว
เออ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  เนาะ
อืม
เออเราเราไปหนึ่งชั่วโมงเองเนาะ
อืม
เออเราไปหนึ่งชั่วโมงกลับมาแห้งเลย
อืม
นี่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 ปูหรือเปล่านี่ปูปลาปลาปลา
โอ้ปลาปลาอู้
ปลาปลาเยอะเลย
ตรงนี้ปลาเยอะเอ้ย
โอ้ดูปลาเยอะ
นู่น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 เห็นไหม
ปลาเยอะนี่นะเอฟซีปลาเยอะปลาเยอะ
ป้ากินปลาสีเหลืองไหม
ฮะ
ป้าปลาสีเหลือง
ปลาสีเหลืองมีด้วยเสือ
มีหรือเปล่า
เดี๋ยว
ปลาปลาสีเหลืองจริงหรือปลาสี
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวปลาสีเหลืองมีด้วยบอกฮะปลาสีเหลืองมีด้วยน่ะ
เสือว่าปลาสีม่วงมากกว่านะ
ปลาสีเหลืองต้องพิ้วหา
อืม
หาต้องเสือ
อืม
เออปลาสีเหลืองต้องให้ลุงเสือบอก โอ้
รู้ด้วยนะว่าเสือชอบสีเหลือง
เสียงอะไรอ่ะ
อืม แล้วป้าแอนชอบสีอะไร
เสียงเสียงเขาทำความสะอาดในครัว
ป้าแอนชอบสีอะไรบอกป้าแอนก่อน มินป้าแอนชอบสีสีฟ้า
ใช่
ป้าแอนชอบสีฟ้าเอาเสือเอ้ยไปแล้วโทรศัพท์ <laughs> ไปแล้วเด้อมา
อากาศมันร้อน
มา
ป่ะ เดี๋ยวซูมให้ดูปลาแป๊บหนึ่งนะ โอ้ตัวใหญ่ด้วย โอ้ นะก็โทรศัพท์ก็นะ รู้ว่าจะถ่ายแปดจบไหมนะลมนะครับ โอ้มีลมลม สวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีนะครับคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ ไม่ได้ถ่ายดอกไม้ให้เห็นนานมากเลยนะตั้งแต่กลับบ้าน นี่นะฮะความสวยงามนะล่าสุดนะจากวังปู่ปาริจิตนาคราชนะฮะ เจอฝนตกเข้าไปนะโอ้นะแต่กิ่งก้านใบออกดอกสวยงามนะครับผม โอ้ ดูนะฮะ ซุ้มนี้นะจากที่แห้งๆเหี่ยวๆนะตอนนี้โอ้โหเป็นไงล่ะนะครับ เป็นไงล่ะทีนี้ หลากสีสันนะคุณผู้ชมดูนะ ลุงช่างไม่ให้ตัดนะฮะกิ่งที่มันโผล่ออกมานะฮะเดี๋ยวรอให้เขาแข็งแรงกว่านี้ก่อนนะครับแล้วเราก็จะจับนะมัดเข้าไปนะครับ นะที่โค้งหัวใจของเขานี่นะครับผมนะ แต่ตอนนี้เขายังอ่อนอยู่เนาะนะครับ ถ้าจับเอ็นไปมัดเนี่ยนะเดี๋ยวจะหักนะฮะ นี่นะน้องหมิว คนขยันนะฮะเมื่อวานก็ได้รางวัลจากผู้ใหญ่ใจดีมา หนึ่งพันบาทนะฮะก็ดีใจกับน้องหมิวด้วยนะฮะ นี่นะอยู่ ในพื้นที่นะฮะก็ นะทุกคนนะก็มีการนะช่วยเหลือนะดูแลรับผิดชอบนะคนละเล็กคนละน้อยนะครับตามความถนัด นะในสิ่งที่นะเราสามารถทำได้เนาะนะครับ นี่นะชะแมบทองคุณผู้ชมนะโอ้ใบสีสวยมากเลยนะเป็นสีเขียวอ่อนอมทองเนาะนะฮะ โอ้ไม่มีขนมสแน็คแจ็คเหรอร้านนี้อยากกินสแน็คแจ็ค โอ้ไม่มีขนมสแน็คแจ็คอะ แม่ค้าขนมจะหมดแล้วเนี่ย
เออเดี๋ยวไปซื้อวันนี้แหละ
เติมด่วนเติมด่วนแม่ค้า